ช่วงนี้นะครับฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ PM สองจุดห้า ซึ่งในเว็บไซต์นะครับของ ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าหากว่าเกิน ยี่สิบห้า ไมโครกรัมนะครับต่อลูกบาศก์เมตรนะครับถือว่าอันตราย ทุกคนรู้ไหมครับว่าฝุ่นที่ทุกคนอยู่ณตอนนี้เยอะไหมเป็นยังไงอันตรายไหมนะครับวิธีการเช็คทำยังไงใช้มือถือเลยครับทุกคนมีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วแต่เดี๋ยวผมใช้เครื่องมือเพิ่มอีกนิดนึงครับดูแบบ real time กดปุ๊บเห็นปั๊บทำยังไงมาดูกันนะครับ
อ๋อโอเค ทุกคนครับมาเดี๋ยวขอมาสร้างด้วย Power Automate ดีกว่านะครับ ฝุ่นเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ Power Automate มาเช็คค่าฝุ่นวิธีการนะครับ เข้าที่เว็บไซต์ power automate dot com เลยครับ โอเค ตอนนี้ผมเปิดเข้ามาเรียบร้อยแล้ว สมัครได้ฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาแล้วเชิญคลิกที่คำสั่งชื่อว่า create ครับ โอเค อันนี้เป็น ยู ไอ แบบใหม่นะ ใครที่เป็นแบบเดิมมันอาจจะเป็น instant cloud flow นะครับ เลือกตัวนั้น ถ้าใครเป็น ยู ไอ ใหม่เชิญกดชื่อว่า build your own นะครับ แล้วก็ผมเลือกเป็น manual trigger ครับ แล้วก็กด skip ที่ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็เขาจะให้เราทำการสร้าง workflow นะครับ ผมทำการเลือกว่าผมจะทำการเพิ่ม step ครับว่าเมื่อคลิกปุ๊บในโทรศัพท์มือถือ ผมให้ไปถามนะครับ service ที่ชื่อว่า เอ็ม เอส เอ็น Weather ครับ ผมเลือกครับ โอ้โห อยากรู้จังเลยว่าตอนนี้เป็นยังไง ผมเลือกคำสั่งชื่อว่า get current weather ครับ โอเคแล้วก็ location นะครับ ถ้าผมอยากให้มันมีความยืดหยุ่นนะครับ ก็สามารถส่งค่าเป็นชื่อจังหวัดเข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น dynamic content นะครับว่า state เผื่อถ้าใครอยู่เชียงใหม่เอาโอ้โห มันก็จะดึง จี พี เอส เลยนะ location เชียงใหม่ไป ใครอยู่ภูเก็ต ใครอยู่ภาคใต้ PM อาจจะยังน้อยอยู่ แต่ว่ากดเดี๋ยวแจ้งเตือนดูได้นะครับ ดังนั้นลองดูนะครับ ตอนนี้ยังใช้เป็นในเลเวลจังหวัด อ่า เป็น state นะครับเข้ามา ผมเลือกเป็นหน่วยที่เป็น metric ครับ โอเค นะ ผมทำการเพิ่ม new step ครับว่าผมอยากจะทำการแจ้งเตือน เลือก notification ครับ แล้วก็เลือกว่า mobile notification ข้อความที่ผมอยากแจ้งเตือนนะครับ เช่น location ที่ผมอยู่นะครับ อยู่ที่จังหวัดไหน เดี๋ยวลองดูนะ โอเค ผมเอา state มาโชว์อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เราเรียกว่า dynamic content นะครับ โอเค โดยที่ผมอยากจะทำการโชว์สิ่งดังต่อไปนี้นะครับว่า temperature ผมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ temperature นะครับ กี่องศา โอ้ ตอนนี้ อ่า ตอนเย็นๆนะ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง temperature ครับ อ่า temperature unit ครับ กี่องศาเซลเซียสนะครับ และที่สำคัญมากๆเลยครับ คืออ่าผมอยากดูเอาตั้งแต่ air quality index นะครับ หรือเรียกว่าค่า เอ คิว ไอ นะครับ แล้วก็เรื่องของรายละเอียดว่าเป็นยังไงนะครับอ่าผมเขียนอ่าเขียนว่า รายละเอียดภาษาไทยก็ได้นะทุกคนรายละเอียดของค่า air condition เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องของฝุ่นเฟินหรือว่าในรายการของเอ่อเขาเรียกว่าคุณภาพของฝุ่นหรือถ้าใครบรรยากาศดีมันจะโชว์ว่าโอโซนเลยนะโอเคนะครับดังนั้นผมมาเลือกครับ สิ่งสำคัญ trick มีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ ให้ทุกคนทำการ Copy นะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเจ้าตัวฝุ่นเนี่ย ถ้าใครลอง search ดูก่อนก็ได้ว่ามันไม่มีอยู่ใน list ไม่มีเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะไปแฮ็กของ Microsoft เอ็ม เอส เอ็น กันนะครับว่า เอ็ม เอส เอ็น Weather วิธีการแฮ็กข้อมูลทำดังต่อไปนี้ครับ อ่าโอเคแฮ็กแบบถูกระเบียบเรียบร้อยนะทุกคนเขาส่งมาเราแค่หยิบนะดังนั้นต้องมีความรู้เรื่องของ automation เรื่องของ automate นะครับด้วยนะครับ ผมขอ copy ตัวนี้มา โอเค แล้วก็ให้ทุกคนเอามันมาแปะนะครับที่ Notepad ก็ได้ครับ แล้วผมจะบอกว่าโค้ดที่ทุกคนจะได้มาคืออุณหภูมิ ทุกคนจะได้ประโยคนี้มาครับนะผมจะบอกว่าทุกคนถ้าใครอยากได้ค่าของ air quality ให้เปลี่ยนคำว่า temp ตรงนี้เป็นคำว่า เอ คิว ไอ และผมมีอีก สาม ตัวครับว่าอยากได้รายละเอียด อยากได้สภาพฝุ่นนะครับ ทุกคนสามารถใช้ตรงนี้ได้นะเดี๋ยวโค้ดตรงนี้ผมแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ โอเค ผมขอ Copy ครับ แล้วก็ผมเอามาแปะที่ตรงนี้ ขอแปะ ปึ๊บเข้ามานะครับสองตัวนี้ผมขอแปะเข้ามา โอเคจริงแปะทีละตัวก็ได้นะครับ ตรงนี้ severity ผม copy มาครับ แล้วก็ผมทำการแปะ นะฝุ่นครับ อยากรู้มากเลย โอเค นี่คือเครื่องมือในการวัดฝุ่นที่ราคาถูกที่สุดแล้วผมว่านะ โอเค แล้วก็อยากรู้ที่ไหนกดเลย ไปเที่ยวต่างจังหวัดกดเลยนะ ผมขอ save ครับ เดี๋ยวมาลอง test กันครับว่า work ไหมแบบไหนยังไง แล้วก็ฝุ่นที่ผมอยู่ตรงนี้ โอเค มันเป็นยังไงบ้าง อยากรู้ครับนะเดี๋ยวมาเปิดมาดูกันดีกว่านะครับ ผมขอรีโมทไปที่โทรศัพท์มือถือนะครับ อ่ะทุกคนครับ อันนี้ผม save workflow นะครับ ชื่อว่า save อ่าชื่อว่า check PM สองจุดห้า นะครับ แล้วผมก็ทำการ save flow นะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะครับ อ่า โอเค ก็ตอนนี้ผมจะได้ปุ่มนะ มันจะอยู่ที่ป้ายด้านล่างนะครับ ชื่อว่า button โอเค ผมคลิก คราวนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ ถ้าผมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา อยากเช็คค่าฝุ่น เฮ้ย ตอนนี้อยู่ จังหวัดไหน จิ้มมา โอเค สิ่งที่ทุกคนจะเห็นก็คือการเข้าถึงแล้วก็การเด้งขึ้นมาครับ ผมเข้ามาดูครับ เอ่อตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพครับ โอ้โห ไทยถูกต้องอ่ะอุณหภูมิตอนนี้ สามสิบ โอ้โห ร้อนมากเลยครับ โอเค Air Quality Index หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะทุกคน Poor Air Quality โอ้โห ฝุ่น หกสิบสอง โอ้โห ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าถ้าเกิน ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ไม่ work แล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหาแมสมาใส่ก่อนดีกว่านะ นี่คือเครื่องมือในการใช้งาน นี่คือเครื่องมือในการที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึง Air Quality อยากรู้ก็แค่กดครับ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมจะกดก่อนออกจากบ้านนะครับว่าวันนี้ฝุ่นเป็นยังไงบ้าง กดปุ๊บมาปั๊บ กดปุ๊บมาปั๊บเหมือนเด้งไลน์เลยทุกคนนะครับ อันนี้เป็นการ apply อยากให้ทุกคนเห็นลองไปใช้กันนะครับว่าวิธีการเช็คฝุ่นแบบง่ายๆ สไตล์ nine Expert ครับ อย่าหยุดเรียนรู้นะครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ